เลย ขออีกรอบ ยังไม่ได้อัดเลย มาเอาไหมเอา
เริ่มเย็น
เอ้ย โดดโชว์หน่อยดิเร็วๆ
เย็นเลยเพชร
อย่านั่งนะตรงนั้นน่ะนั่งไม่ได้นะ เดี๋ยวตกนะ
เพชรพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว
ไหนว่ายมาหาป้าดิมา
ไหนเพชรว่ายไปหาป้าก่อนเร็ว
<laughs> โชว์หน่อย โชว์หน่อย ว่ายน้ำโชว์ดิ ไป <laughs> หนาวสุดอะโห คึกสุดอะ <laughs> เออ
ไปตามมันจะมา
สระไหนอุ่น ไม่มี <laughs> ไหนไหนสระไหนอุ่น มาว่ายมา อุ๊ย นั่นมันท่าอะไรน่ะ ท่าปลาโลมาหรือเปล่า ว่ายไปกลับสักสองรอบเดี๋ยวก็อุ่นพี่เจบอก เมื่อวานอะ
ตายอ่ะ เดินเอาแล้วกันนะ
เอ้ยเอา
ไหนไหนครับ ขอโดดโชว์หน่อยครับ สักรอบครับ
ไม่จะได้
อ่ะนะคะ
แม่ พาตอนนี้หน่อย
อ่ะมีท่าอะไรบ้าง
ไม่เอาไม่เอา
เอา เอา เอาเนี่ย
อ่ะไหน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  โดดเลย one two three jumping เออโหว่ายไปว่ายไปโอ้ยว่ายว่ายว่าย <laughs> หนาวสุดเลย ไปทางไหนต่อครับ แนะนำไหมครับ มีแนะนำไหมครับ เอาอีกไหมครับ เอาว่ายไป one two three jumping เร็ว jumping เร็ว ไหนล่ะ แม่ว่ายไปแล้วไปว่ายตามแม่ไป กระโดดไปว่ายตาม
บอกเลย
เอา
อ่าเดินดิกอดไปดิได้ไหม
มันไม่ถึง
ไปว่ายตามไปเลย
มันไม่ถึงอ่ะ
หงายหลังแน่ หงายหลังแน่
เฮ้ย
หงายหลังแน่
เฮ้ยมันไม่ถึงอ่ะ
ถึง
มันจะถึง
ค่อยๆขยับดิค่อยๆขยับมา
ไหนไหนโผล่มาดิ ไหน ไหนเดินมาดิ
อ่ะเดินมาดิ
เดินไม่ได้
หงายท้องก็ไม่เป็นไร
เออหงายเลย
ไม่เอา
หนึ่ง สอง อ้าว ไม่หงายเลยครับ ไม่หงาย
เรียนมาตรงนี้ด้วยกัน
อ่ะ ไหนขอโดดอีกรอบดิ โชว์ได้เปล่า อ่ะ โดดหน่อย โดดหน่อย
จำได้
โดดไหวปะเนี่ย โอ้ยแม่กับพี่จูนไปไกลมาก อ่ะเร็วเร็ว
มาเร็ว
กระโดดน้ำว่ายตามไปเลย โดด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 
มามาพ่อช่วยจับ
มา โดดเร็ว
ช่วยจับไหม
เอ้ยไม่ไม่ก่อนได้
ฮะ
ต้องแต่ต้องถอดชูชีพอะถึงจะได้
อุ้ยเดี๋ยวมันจมถอดไม่ได้
เดี๋ยวจม
กระโดดว่ายเหอะมาว่ายน้ำอ่ะ เอาเร็ว
ปากเริ่มม่วงแล้วเนี่ย
มา
อ่ะ จับให้พ่อจับ
เจ็บ
เอามาช่วยจับ
ไม่อะ
ก็ขยับไงขยับจับให้แตะตรงนี้ เนี่ยแตะย่างเอายื่นมือเออ นั่นแหละ
เพราะอยากเก่งเลย เฮ้ย
<laughs> เอาไง เอาไง
ก็มาดิ
ไม่
เอา
ลง
ไม่
เอา เอา
ไม่อยาก ไม่
เอา
อยากพ่อไปนู่นเลยไปหาแม่หน่อย หาแม่
อ่าไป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 เพชรมาเลย เหลือเพชรคนเดียวแล้วเนี่ย
มาแล้ว
ลง เออมา ไม่ยอมโดดน้ำเลย
พ่อ
โอ้โห ว่ายน้ำเถอะ
เอาไว้น้ำเถอะ
เขาว่ายกันไปถึงไหนแล้วนู่นนู่น เขาว่ายกันไปนู่นแล้ว
ตรงนู้นก็สวยด้วย
ไปมามาตามมาตามมา
ว่ายมา มาเร็ว
ไม่เอา มันหนาว
ก็เดินลงน้ำดิมาเดินตรงน้ำไม่ต้องลงน้ำจริงไหมเดินลง เดินเอาเดินเอามา ว่ายแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ขึ้นละ หนาวแป๊บเดียว
ทำไมไม่ยอมลงอะมาหาแม่มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวแม่รอรับ
หนูโคตรหนาว
ไอ้ผมพอแล้วล่ะเลย
หนูขอดีกว่า
ว้า
ไม่ตอบ
ว่ายเลยว่ายเลย
ไม่เอา
ลงแล้วลงแล้ว ไปไปเดินมาเดินมา เฮ้ยเขาจะแข่งดำน้ำกันแล้วหรือเปล่า
อะไร
เขาจะดำน้ำกันแล้วมามามาขึ้นมาขึ้นมา
แม่
มา
ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ดำน้ำ
มาจับมือ
ไปเลยลอยไปเลย
มามามา
ลอยไปหาเลย
แม่ ทำไม
นี่มีหลักฐานนะว่าใครขึ้นก่อน
แม่ช่วยเลย
ใครใคร
ไม่ได้มันต้องถ่วงกัน
เออ เอาเพชรไปแข่งด้วยไหมแข่งดำน้ำไป
มันต้องถ่วงกันไม่งั้นมันก็
เอาเพชรไปด้วย เอาเพชรไปด้วย
ไปไหนนะ
เอามาเพชรมา
ไปดำน้ำแข่งกัน หนึ่ง สอง กระโดด เอาไม่ไป เอานั่งลงดิ นั่งลง เอา เอาดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ
ใครต้องการ
ดูนะครับ ดูนะครับ เอาใครครับ ใครครับ โดดเลย
มาแล้ว
ไม่ไหว
โอ้ยคนหนาว
มา
โอ้ยคนหนาวไม่เอาหนาว
มาเร็ว
งั้นขึ้นเลยไหม
การไปอาบน้ำไหม อาบไม่เอาถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันจะยิ่งหนาว
ถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันจะหนาวนะ
ไปลงไปเล่น ลงไปเล่นไม่หนาวแล้ว เดี๋ยวป้าโยนของให้เก็บไหม
เฮ้ย
หนึ่ง
หนึ่ง
โดดไป สอง
นี่เรา
เอาไม่โดด
อ่ะก็ค่อยๆค่อยๆลงหนึ่งสองสาม
แล้วค่อยลงก็อุ่นแล้ว
อืม
จริงเหรอ
จริง
อืม
แม่เดินไปไหน
อ่ะเดี๋ยวจะโยนของให้เก็บแล้วนะ
ลำพังว่ายทำไม
<laughs>
หนาว
เอาแข่งดำน้ำดิสี่คนสี่คนดำน้ำได้ไหม
เอามา เอามา เอายัง
อ่ะป้าเอาหนูป้าเอาอะไร ป้า
เพชรใครขึ้นก่อนคอยบอกด้วยนะเพชรเป็นกรรมการนะใครขึ้นก่อนแสดงว่าแพ้นะ
เดี๋ยวตกไหม เดี๋ยวระวังมันหงายหลังนะ
ไปอาบน้ำไหมเอาไหมไปป้าเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จชุดนอน
ทำไม
ไม่สู้อ่ะ
ลงมามา มาว่ายด้วยกันดีมา
สู้ต้อง
ไม่ลงมันก็นั่งลมพัดเออถ้าเกิดลมพัดอยู่มันก็จะหนาวแล้วหนูถึงต้องมาอยู่ในน้ำหนูไม่หนาวถ้าอยู่ในน้ำนานๆมันไม่หนาวเนี่ยพี่จูนมันหายหนาวแล้วเลย
อืมหายหนาวแล้วเนี่ยมา
มาลงมา
กลายเป็นชายหมดแล้ว
ไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวใช่นะ
ชายเขียว
ถ้าเขียวออก ลงมาแล้ว อาบน้ำอาบน้ำเดี๋ยวแม่พาไปอาบน้ำเอาไหมเอาปะเอาปะ เอองั้นเอองั้นไปไปไปงั้นไปอาบน้ำ
เอาร้อยไปร้อยไป
ร้อยไป
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว พบคนพบคนจะไปอาบน้ำแล้วหนึ่ง
ไม่ไหวแล้วครับ
ตัวปั้มตัวตีแท้ๆ
โอ้โห เดินนิ่งเลยนะครับ
ไปพลไปอาบน้ำให้หน่อยแล้วเดี๋ยวลงมาต่อนะ
อ่ะจริงเหรอ ฮะ แล้วเพชรจะหยิบเอาโฟมอาบน้ำครีมอาบน้ำยังไง
เนี่ยจากนู่นไปนู่นแหละ
ทำอะไรกัน เขาทำอะไรกัน จูนโดนแกล้งหรือเปล่า ดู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 
โว้โหชัดมาก
เอาเอาเอาพี่จูนไปแล้ว พี่จูนหายไปไหน พี่จูนหายไปไหนครับผู้ชม เพื่อนๆหาพี่จูนเจอไหมครับ พี่จูน พี่จูนขึ้นมาแล้วครับ เพื่อนๆ อ๋อ พี่จูนขึ้นมาละ หลังจากที่โดนจับกดน้ำหายไปแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
พอยังอ่ะ
ฮะ
พอยัง
พออะไร
พออาชีพ
เอาเหรอ ทำไมอะ ทำไมพออะ
น้ำเข้าจมูกน้องอย่างนั้นอ่ะ
พี่จูนเป็นอะไร โอ้ดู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 เขาทำอะไรกันอะ
เอาออกมาดิเดี๋ยวเขา
เอาสุดเลย
อะไรสุด
เนี่ยขยายสุดเลย
อืม อืม เขาทำอะไรกัน อ้าวแม่หายไปแล้วแม่หายไปแล้วแม่หายไปแล้ว
อ้าว ไม่รู้หายอ่ะ
แม่หายไปแล้วแม่หายไปแล้ว อ้าว
หัวโขก
ไหนดูดิ ใช่ นี่มันสิวเลย
หัวโขกวันนี้
เอาละเอาละ เอาละเอาละ
สิวหรือว่าอะไร
เอา
ลิ้น
พี่จูนอยู่นู่น
นู่น
ที่ยกขาอย่างเดียว
ไปแล้วไปแล้ว จะหายแม่จะหายไปอีกไหม
ไม่จะหายเลย
ดูดิแม่จะหายไปอีกไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดูดิดูดิดูดิ ดูดิดูดิ
ไม่หายหรอกนะหนูไม่หนูว่าไม่หาย
เหรอไม่หายเหรอ ไปแล้วไปแล้วนะครับ
ไปด้วยกันอยู่แล้ว
มาดูนะครับว่าแม่จะหายไปอีกไหม
หายไหม หายไหม
มาดูหายไหม
จะหายไหม
หายไหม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 
ไม่หาย
หายไหมหายไหม
ไม่หาย
ฮะ
เอาหงายเลยนะ
ไม่ไม่หาย
เอาคว่ำนะ
ไม่หาย ไม่คว่ำ
ทำไมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
หายไปแล้ว
หายไปแล้วแม่ขึ้นมาแล้ว
แม่หายไปแล้ว
แม่เอาคืนเลย
เออเอาคืน
แม่เอาคืนเลย เอาคืน
เอาเอาคืนเหรอได้ได้
ใช่
หนึ่ง ยืนดีๆ
ไม่
ยืนลงไปอีก หนึ่งสองสามยังไหม
เอาคืนได้เปล่า
ใช่เปล่า
เอาคืนได้เปล่าน่ะ
แม่จะตกไหม ตกคืน
นั่นน่ะดิ
เอาเอามือมาบังทำไมแล้ว หืม
ว่าย
เฮ้
เฮ้ยสุดนู่นมันมีอะไร
ไม่มีอะไรหรอก
ไปว่ายว่ายว่ายแข่งกันไป
ไว้แข่งกันแล้วก็วนกลับมา
จากตรงไหนที่ป่ะ
จากตรงนี้ไปถึงไอเพชรพอแล้ว
มาเอาเอาย่างโจน
เอาละ
หนึ่ง สอง
ทำไปเลย
เอาไปเลยไปเลยเอาเร็ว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 ใครใครใครที่หนึ่งใครที่หนึ่ง
ไปเลย แม่ แม่รีบไปแม่รีบแม่รีบแม่รีบไปเลยแม่ไปแม่ไปแม่รีบแม่รีบ
ใครที่หนึ่ง เอาเอาเร็วใครที่หนึ่ง เอาใครใครที่หนึ่งใครที่หนึ่ง
แม่ไปเลย
เอาเอาเอาใครใครใครเชียร์ใครไปไปไปเชียร์ไปเชียร์
แม่ไป แม่ไป แม่ไปแม่
เอาไปเชียร์ไปเชียร์
แม่ แม่
เอา ใครชนะ ใครชนะครับ
พ่อ
พ่อเป็นคนชนะนะครับรอบนี้ อ่าพ่อชนะนะครับ
เดินได้ไหม
ไหวหรือเปล่าเนี่ย ว่ายกลับมาไหวหรือเปล่าเนี่ย
ตูดตูด
ดูนะครับ คนที่ขึ้นมาแล้วนะครับ
หนูก็เคยว่าน้ำมันอุ่น
อ๋อ
ว่าน้ำมันอุ่น
หนูก็คิดว่าน้ำมันอุ่น
แต่ตอนนี้คือน้ำมันเป็นยังไง
เย็น
เย็นใช่ไหม อันนั้นเป็นน้ำแข็งกันแล้วละมั้งสามคนนั้นอะ กลายเป็นน้ำแข็งแล้วมั้ง ตัวแข็งหมดแล้วมั้ง
อุ้ยกอดเฉยๆไม่แกล้งจริงๆไม่แกล้งเออมันเจ็บรู้แล้วไงว่าเจ็บโอ้ขอโทษนะ
อุ้ยเขาทำอะไรกัน
อยู่เฉยๆมันก็จะไม่เจ็บตัวไงจูน ก็ไม่ได้แกล้ง
หืม